สวัสดีครับแมงเต่าทอง ชาแนล นะฮะ อ่าตอนนี้แมงเต่าทองอ่า กำลังจะตามทนายตั้มซึ่งเพิ่งเดินทางมาถึงที่กกอกนี่นะครับ
ใช่ค่ะเขาก็กำลังรื้อร้านมาไม่มีของให้ขยับเข้าไปอ่ะพี่
ทนายตั้มดูค่ะดูคดีที่คดีน้องชมพู่นะคะ
ไม่ครับวันนี้ไม่ได้มา
ส่วนคดีอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้รับ
ไม่ได้มา
ทำคดีให้นะ
ฟิตซ้อมแข้งขาดียังพี่อ่ะ
โอ้ยฟิตมากเลย
เนี่ย
เตรียมร่างกายยังไง
ต้องดูว่าพรุ่งนี้ใครจะเดินได้ไวกว่ากัน
เออ
เตรียมร่างกายยังไงคะ
ฮะ
เตรียมร่างกายยังไงบอกว่าฟิตมากอ่ะ
เตรียมร่างกายยังไงเหรอ
อ่าฮะ
ก็ ไปออกกำลังกายนะครับ ก่อนมาเนี่ยก็วิ่งนะครับ
อ่า
เออ
เพื่อที่จะ ฟิตร่างกายกลัวเดี๋ยวขึ้นไปแล้วหอบแหกๆไอ้นักข่าว
ไม่ได้เห็นแน่ใช่ไหมปาดเหงื่อนั่นนี่
อาจจะมีปาดแต่ว่าขอให้พี่ๆนักข่าวอย่าถ่ายตอนที่กำลังเหนื่อยมากๆอ่ะเดี๋ยวเขาขอลุงพลก่อนเลย
อ่า อ่า
รบกวนพี่ๆ
ค่ะ
โอเคโอเค
นักข่าวรอนี่ก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปพบลุงพลนะคะแล้วก็ขอประกันส่วนตัวเนาะ
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะฮะตอนนี้ทนายกำลังไปหาลุงพลป้าแตนก่อนนะฮะ
ติดต่อแล้วก็
ลุงดีใจบอทนายมาแล้ว
พูดคุยกับทนายตั้มเนาะ
ลุงมีอะไรต้อนรับทนายบ้างคะวันนี้
ลุงครับ เข้าบ้านเลยครับ
สวัสดีค่ะไม่ถามถามเฉยๆดีใจโอเคบอเพิ่นมาแล้วเนาะ
เข้าบ้านเลยลุงเข้าบ้านเลย อ่าเข้าบ้านเนาะ
ไม่ได้เจอกันนานแล้วเด้อ
ออยออยกับทนายออยกับเอ่อลุงพลหรือหรือทนายกับลุงพล
ใครไปเอาน้
ทนายทั้งลุงพลทั้งออย
ผมมีกล้องนะผมมีกล้องนะ
มืออื่นจะขึ้นเขาน้ำเพลินอยู่บ่คะ
ก็ขึ้นครับ ก็เชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยครับ
ฟิตซ้อมร่างกาย
ไม่ต้องฟิต
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเจอกันไหมดีที่สุด
นี่ครับทนายตั้มครับ
ได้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 
ทางไหนอะ ลุงพลคะทางไหนทางสายยาง
พี่ออยจะขึ้นนะครับ
ขึ้นหลายรอบแล้วขึ้นทางไหนทางขึ้นทางหลังบ้าน
พี่จีจำทางแม่นเลยพี่จีน่ะ
ขึ้นทางไหนขึ้นทางหลังบ้าน
เบลนั่นก็จำได้เบลก็จำทางได้
จำได้ลุงพลต้องพาหนูขึ้นอีกรอบแล้วแหละ
ขึ้นทางหลังเหมือนเดิมเหรอลูกหรือจะขึ้นทางไหน
ข้างหน้าเดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำหน่อย
จ้า
เนื่องจากทนายเพิ่งมาถึงนะฮะตอนนี้ลุงพลก็เข้าไป ต้อนรับทนายข้างในพร้อมป้าแตนก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากทำธุระเสร็จเดี๋ยวเราคงจะได้ชักคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้อง ได้ติดตามชมอย่าลืมติดตามช่องแมงเต่าทอง ชาแนล นะครับกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กำลังใจแมงเต่าทองด้วยนะครับ